ครับผมออสบุรากรนะครับ ปัจจุบันเป็นนักกีฬาเพาะกายทีมชาติไทยนะครับ วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับสำหรับผู้ที่ ออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเวทเทรนนิ่งหรือกีฬาใดๆก็ตามนะครับ ปัญหาที่พบบ่อยที่สุดก็คือ การเจ็บข้อต่อต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อศอกหัวไหล่ ข้อเข่าข้อเท้านะครับ ปัญหาที่เกิดอาการบาดเจ็บส่วนใหญ่ก็ เกิดจากการหักโหมนะครับ เล่นในน้ำหนักที่มากจนเกินไป และไม่ดูแล ร่างกายตัวเอง สมดุลการทรงตัวนะครับ ก็ทำให้เกิดอาการบาดเจ็บ คนที่เกิดอาการบาดเจ็บนะครับ ผมแนะนำเลยว่าถ้ามันเจ็บหนักนะครับ ควรพบแพทย์นะครับ อย่าฝืนอย่างเพื่อนผมเนี่ยหลายคนละไปกันใหญ่เลย แต่สำหรับคนที่ไม่ได้เจ็บจน มากมากมายนะครับ ก็ให้ร่างกายมันซ่อมแซมตัวเอง โดยการทานอาหาร ให้มีประโยชน์และพักผ่อนให้เพียงพอสำหรับตัวเลือกที่3นะครับ เป็นตัวช่วยที่ดีเลย ผมก็ใช้อยู่นะครับ แนะนำเลยเบต้าแคล มีสารสกัด ไม่ว่าจะเป็นแคลเซียม ดูแลในเรื่องของกระดูก คอลลาเจนดูแลในเรื่องของข้อต่อ ผงขมิ้นชัน ดูแลในเรื่องของกล้ามเนื้อนะครับ ครบเลยจบเลยตัวเดียว ก็สำหรับ ผู้ที่มีปัญหานะครับ ก็แนะนำใช้ได้เลย เบต้าแคลนะครับ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆ ที่รักสุขภาพนะครับหันมาออกกำลังกาย ฝากไว้เท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ